สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ ในหัวข้อเขาตัวเขาที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขานะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อนะคะอืมก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ขอดู ตัวเขาหน่อยนะคะ สักห้าใบนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ สองไม้ ห้าไม้นะคะ เฟน แล้วก็ห้าถ้วย อืม ถ้าราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะสำหรับถ้าราศีเนี่ยไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเรื่องราวเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ มีธาตุน้ำเมนกรกฎพิจิกค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ ชาวราศีพฤษภนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่พยายามพยายามที่จะพักฟื้นตัวเองจากความรู้สึกบางอย่างนะคะ ซึ่งซึ่งตัวเขาเนี่ยภายนอกเหมือน เหมือนดูเข้มแข็งดูปกติดูใช้ชีวิตแบบว่า ปกติเลยแต่จริงๆแล้วนะคะ ข้างในเขานะ่ะยังมีความเศร้าอยู่นะคะ ยังคิดถึงใครบางคนยังอะไรอาวรณ์ยังมีความโหยหา อยู่นะคะ คือเขาอยาก อยากให้ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สักทีหนึ่งนะคะในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ แต่ใจก็ยังวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะ เหมือน เหมือนเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แต่ก็ยังหันกลับมามองข้างหลังอยู่บ่อยๆนะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงหรือหรือเสียใจเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ หรือในความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกที่เสียดายช่วงเวลาดีๆนะคะ ตามหน้าไพ่อะมาแล้วก็มันก็มีความขัดแย้งในใจของตัวเองนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะอืมเพราะว่าเขารู้สึกกับคุณค่อนข้างมากนะคะอืมเป็น energy ของเขา นะคะทำไมตัวเขาถึง ถึงรู้สึกเศร้าจังเลยนะคะ คุณสองคนห่างกันแล้วเหรออืม งั้นงั้นขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยนะคะ สักห้าใบนะคะ King of Pentacles นะคะ เขาก็อยากดูแลคุณนะไพ่ใบแรก เขาก็มี เดี๋ยวนะขอเปิดครบห้าใบนะคะ เด็กถือถ้วย Judgment The Devil อืม ห้า ห้าดาบ อืม ลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ มัน มันมีความอยากเอาชนะกันอยู่นะคะ แต่ แต่ตัวเขาน่ะมี มีความรู้สึกที่จริงๆให้คุณนะคะ รู้สึก รู้สึกดีกับคุณแบบจริงใจนะคะ อยากหยิบยื่น อยากดูแล อยากให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ ด้วยราชาเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มีความจริงใจไม่ได้เสแสร้งนะคะ อืม ตัวเขานะคะ ดูเป็นคนที่มั่นคงนะคะ มีภาระรับผิดชอบ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ต้องดูแลนะคะ หรือเป็นคนที่มีชีวิตหรือฐานะที่ดีอยู่แล้วนะคะ ตัวเขา ความสัมพันธ์นี้นะคะ มัน มัน มันจะเป็นฝ่ายเขาที่ดูนิ่งนะคะ มันอาจเป็นเพราะว่า เขาน่ะไม่ได้มั่นที่นิ่งอ่ะ เขาไม่ได้มั่นใจว่าคนรู้สึกยังไงกับเขานะคะ มัน มันมีความมั่นคง แล้วก็อยากที่จะดูแลคนอยู่ที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ แล้วคุณสองคนอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มีความอ่อนโยน แล้วก็ มีความจริงใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วย The Devil นะคะ มีความผูกพันกันมากๆนะคะ แต่ แต่มันก็มีความที่แบบว่า มีการแข่งขันในความสัมพันธ์นี้อยู่ลึกๆนะคะ คุณสองคนมีแรงดึงดูดกันแบบที่ ตัดใจยากนะคะ ตัดกันไม่ขาด อาจมีเรื่องที่พูดไม่หมดนะคะ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่พูดไม่ได้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วมันมี ห้าดาบเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างก็ถือศักดิ์ศรีนะคะ บางทีที่เงียบใส่กันเนี่ย มันก็มีการแข่งขันที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ แข่งขันกันนิ่ง แข่งขันกันไม่พูดนะคะ หรือเคยมีความเข้าใจผิด หรือมีการปะทะคารมกัน ปะทะอารมณ์กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าตัวเองเสียฟอร์มนะคะ ก็เลยเลือกที่จะนิ่งต่างฝ่ายต่างนิ่งใส่กันนะคะ ทั้งๆที่มีความรู้สึกที่ชอบกันนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเครียดหรือเปล่านะคะ สำหรับ energy ของเขามันมีความ ความอะไรอาวรณ์ความรู้สึกเสียใจอยากให้ช่วงความนึกถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ อืม ไพ่มันสัมพันธ์กันนะคะ กับกับ energy ของเขาที่เขาอาจเจออยู่ตอนนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์คุณก็ประมาณนี้นะคะ มีการ ที่อยากจะแข่งกัน แข่งขันกันเงียบ แข่งขันกันนิ่งนะคะ อืม แล้วอ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีการแข่งขันกันเนี่ย ขอดูขอดูใต้สำรับสักหน่อย ใต้สำรับก็ได้สิบถ้วยนะ อ่ะขอดูยังไงสองเหรียญ อืมติดออกมา The World ใต้สำรับนะคะสิบถ้วยสองเหรียญ The World คือที่จริงแค่สิบถ้วยนี่ก็คือก็ดีก็มันก็จะลงตัวได้ดีนะคะแต่คุณสองคนต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่ามีความแตกต่างมี มีอุปสรรคมีอาจจะเป็นระยะทางระยะห่างนะคะต่างชาติต่างภาษาได้นะคะแล้วก็ตัวคุณและเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะแนวโน้มมันก็สามารถที่จะพัฒนา ไปได้ไกลจนถึงขั้นสร้างครอบครัวได้เลยนะคะด้วยสิบถ้วยนะคะแล้วตัวเขาก็คิดอยากจะหยิบยื่นความรู้สึกอยากจะสร้างความมั่นคงกับคุณอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีการ แข่งขันกันนะคะมีการแข่งกันนิ่งนะคะว่าต่างฝ่ายต่างที่ใครจะนิ่งนานกว่ากันนะคะมันก็เลยทำให้มีความเครียดในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณและเขานะคะต้องปรับต้องต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปถึงขั้นแบบว่าสร้างครอบครัวแล้วก็สร้างความมั่นคงด้วยกันเลยนะคะอืมถ้าคุณสองคนปรับเข้าหากันนะคะอ่าก็ประมาณนี้นะคะแล้วเขาอ่ะคิดว่าคุณเป็นคนยังไงคะอืมเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงอืม ตัวเขานะคะ The Chariot สี่ถ้วย The Moon สิบไม้อืม เขา คิดว่าคุณเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะมีไฟในตัวเองนะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ แต่ว่าในความโลกส่วนตัวสูงของคุณอ่ะมันก็เป็นอะไรที่น่าค้นหามากๆนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะมีระยะห่างหรือมีกำแพง ต่อเขานะคะอืมแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะมีระยะห่าง หรือมีกำแพงต่อเขานะคะแล้วก็เขามองว่าคุณมีหลายอย่างที่ต้องจัดการจนเหนื่อยนะคะมีภาระที่ต้องอาจัดการที่ต้องแบกเยอะมากๆนะคะด้วยสิบไม้นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตของคุณนะคะตัวเขานะคะรู้สึกว่าเขาน่ะอยากที่จะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ก็มีความระมัดระวังอยู่เพราะว่าตัวเขาไม่ได้มั่นใจว่าคุณน่ะคิดยังไงกับเขานะคะหรือตัวคุณน่ะคิดอะไรอยู่นะคะในความรู้สึกของเขานะคะมันก็เลยทำให้เขาไม่มั่นใจนะคะ บอกเลยว่าตัวเขานะคิดถึงคุณนะคะมีความ มีความรู้สึกที่ดีๆให้คุณจริงๆนะคะ ตัวเขา แต่อีกในหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองนะคะ บางครั้งคุณก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ เหมือนเหมือนไม่ได้เปิดใจหรือว่าเหมือนไม่ได้เปิดรับเขาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้พูดหรือบอกเขาทั้งหมดนั่นเองนะคะ เขาก็เลยคิดว่าตัวเขาน่ะต้องรอจังหวะหรือหาจังหวะเพื่อที่จะเข้าหาคุณนะคะ คุณสองคนน่ะ มีความแตกต่างกันจริงๆด้วยนะคะ มีอาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าหรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศเลยนะคะ ถ้าถ้าคุณสองคนปรับตัวเข้าหากันนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปถึงขั้นลงเอยเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ ก็สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องพา มีเรื่องที่ต้องแบกเรื่องเหนื่อย แบกไว้จนเหนื่อยเลยนะคะ มีภาระหน้าที่เรื่องงานเรื่องชีวิตที่ต้องจัดการนะคะ อืมแล้วเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่อยาก ที่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ในความคิดของเขานะคะ ก็ จบการอ่านไพ่นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ พลังงานไหนที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ